สวัสดีค่ะวันนี้ Chob Share นะคะอยากจะมาคุยกับพวกเราในเรื่องที่ว่าจริงหรือไม่ที่พ่อแม่เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยได้ลองอ่านข้อเขียนของววชิระเมธีนะคะเขียนว่าพ่อแม่เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกถ้าแบบอย่างไม่ดีลูกจะเป็นคนดีได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยหากเราจะมองดูเผินๆแล้วนะคะเราก็ น่าจะเห็นด้วยถูกไหมคะ อย่างที่ท่านบอกว่าหากนำดอกไม้ใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นคนที่จิตใจดีงาม หากนำเอาความรักใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นคนที่เปี่ยมด้วยเมตตา หากนำเหตุผลใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ หากนำหนังสือใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นปัญญาชน หากเรานำนิสัยแห่งการให้ใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นคนที่มีจิตสำนึกแห่งสาธารณะ หากนำธรรมะใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นคนดี หากนำสมบัติผู้ดีใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นสุภาพชนหากนำดนตรีใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นคนอารมณ์ดี หากนำธรรมชาติใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นคนสงบสุข หากนำความก้าวร้าวใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นอันธพาล หากนำความตามใจใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นจอมบงการ หากนำเงินใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นคนมักง่าย หากนำปืนใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นฆาตกร หากนำวัตถุแพงๆใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นคนบ้าวัตถุ หากนำความรักสบายใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นคนหยิบโยงอ่อนแอ หากนำความไม่รับผิดชอบใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นคนที่สูญเสียสามัญสำนึก หากนำความริษยาใส่มือเด็กเขาจะเป็นคนที่ขาดความสุขของชีวิตหากนำแต่วิชาชีพใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นคนสมองโตแต่ใจตีบ คุณเองในฐานะเป็นพ่อแม่วันนี้คุณเอาอะไรใส่มือเด็กของคุณเด็กที่เกิดมาทุกคนล้วนเป็นเด็กบริสุทธิ์ ที่กล่าวมาข้างต้นนั้นก็เป็นข้อเขียนของววชิระเมธีนะคะตอนนี้ลองมาคิดดูกับข้อคิดจากมาร์คทเวนนะคะมาร์คทเวนเนี่ยเป็นนักเขียนอเมริกันที่มีชื่อเสียงผู้เขียนนวนิยายเรื่อง The Adventures of Tom Sawyer นะคะ เขากล่าวว่า Children are natural mimics who act like their parents despite every effort to teach them good manners ตรงนี้มีความหมายว่า เด็กๆเป็นผู้ที่มีธรรมชาติที่จะทำตามหรือเลียนแบบ ตามอย่างที่พ่อแม่ทำดังนั้นพ่อแม่จึงควรสอนลูกให้เป็นคนดีในทุกวิถีทางด้วยการกระทำของตัวเอง นั่นก็คืออย่าสอนด้วยการพูดไปตามสิ่งที่พ่อแม่คิดนะแต่ ให้สอนด้วยการกระทำนะเด็กจะเรียนรู้ที่จะทำตามที่พ่อแม่ทำไม่ใช่พ่อแม่สอนนะคะ เช่น ผู้สอนลูกให้เป็นเด็กดีมีความรับผิดชอบทำสิ่งที่ถูกที่ควรตามหน้าที่ของตนเองแต่พ่อแม่ไม่ทำปล่อยปละละเลยไม่ใส่ใจที่จะทำหน้าที่การงานเด็กก็จะเลียนแบบตามสิ่งที่พ่อแม่ทำนะคะอันนี้ก็เป็นแนวความคิดหนึ่งของนักเขียนอเมริกันนะคะซึ่งเป็นข้อคิดที่มีชื่อเสียงมากนะคะ ตอนนี้เราลองมาดูกันนะคะว่าในเรื่องของการบ่มเพาะบุตรหลานเนี่ยด้วยการทำเป็นแบบอย่างซึ่ง ถ้าเราเห็นด้วยนะคะก็คือมันมีความสำคัญถูกไหมคะซึ่งโดยทั่วไปก็จะเกิดผลดีคือก่อให้เด็กเป็นคนดีตามที่พ่อแม่ต้องการแต่ ในปัจจุบันตามที่เราเห็นมันเป็นอย่างนั้นทั้งหมดไหมนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่น่าคิด สิ่งที่เราจะต้องคิดก็คือ พ่อแม่สอนโดยการกระทำหรือพ่อแม่สอนด้วยการพูด นะคะด้วยการว่ากล่าวตักเตือนแต่ตัวเองไม่ทำหรือถ้าเกิดว่าพ่อแม่สอนด้วยการทำแล้วล่ะ และมันมีไหมที่ลูกเนี่ยจะไม่เดินตามพ่อแม่ ลูกจะเป็นคนที่ผิดเพี้ยนไปจากพ่อแม่ลูกจะเป็นคนที่ไม่เอาไหน ไม่มีความรับผิดชอบไม่เป็นคนดีอย่างเช่น พ่อแม่อยู่กันอย่างสงบสุขผัวเมียเอ่อผัวเดียวเมียเดียวแต่ลูก ทำไมถึงมีหลายครอบครัว อ่าถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะมีเอ่อหลายเมียอย่างนี้เป็นต้นหรือพ่อแม่เป็นคนที่ทำงาน ดูดีนะคะน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกแต่ทำไมลูกมันถึงขี้เกียจลูกมันถึงไม่รู้จักรับผิดชอบลูกถึงไม่ทำอะไรอย่างนี้ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าในสังคมเนี่ยมันก็มีไม่ใช่มันไม่มี ดังนั้นเราลองมาวิเคราะห์ตรงนี้สิคะ ที่ววชิระเมธีกล่าวไว้เนี่ยนะคะดิฉันก็มีความเห็นซึ่งอาจจะแตกต่างอย่างเช่นบอกว่าหากนำเหตุผลใส่มือเด็กเขาจะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์อันนี้ดิฉันไม่เชื่อนะคะ เพราะไม่งั้นเราคงมีนักวิทยาศาสตร์เยอะแยะไปหมดนะคะเหตุผลก็เป็นอย่างหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์จำเป็นจะต้องมีแต่ไม่ได้แปลว่าแค่มีเหตุผลเท่านั้นก็สามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้นะคะอันนี้ก็คือมันจะต้องหล่อหลอมด้วยอย่างเช่นการกระทำการรู้จักที่จะทดลองการไม่เชื่ออะไรง่ายๆอย่างนั้นใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเราสอนลูกโดยมีเหตุผลแล้วก็จะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาหนังสือใส่มือเด็กเขาก็จะกลายเป็นปัญญาชน อ่า มันก็อาจจะจริงใช่ไหม ถ้าเด็กรับหนังสือไปแล้วเอาไปอ่าน แต่ถ้าเกิดสมมุติเด็กรับไปแล้วไม่เอาไปอ่าน ถามว่าความเป็นปัญญาชนมันจะเกิดขึ้นได้ไหมนะคะ ตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วก็คือเราต้องเป็นคนที่อ่านหนังสือด้วย เราต้องแสดงออกให้เด็กเห็นด้วย ไม่ใช่หยิบหนังสือใส่มือเด็กแล้วจะคิดว่าเขาจะกลายเป็นปัญญาชน ก็ที่เรียนกันมาหกปี ต่อประถมต่อมัธยมอีกหกปี ต่อมหาวิทยาลัยอีกสี่ปีห้าปี ถามว่าเป็นปัญญาชนไหม ไม่เป็นก็มีถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันจึงเห็นว่ามันไม่น่าจะเป็นความจริงหรอก ถ้าเราหยิบหนังสือใส่มือเด็กแล้วมันจะกลายเป็นปัญญาชนเนี่ย เพราะ หยิบหนังสือใส่มือเด็กแต่ตัวเองไม่อ่านเลยสักกระพีกเงี้ย ปัญญาชนก็ไม่เกิดนะคะ เพราะอะไร เพราะอย่างที่มาร์คทเวลว่าก็คือตัวเองไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก นั่นคือข้อเท็จจริงค่ะ มีคำกล่าวหนึ่งที่ดิฉันเห็นด้วยมากเลยนะคะ ก็คือหากนำความตามใจใส่มือเด็ก เขาจะกลายเป็นจอมบงการนะคะ ในทุกวันนี้เราจะเห็นใช่ไหมคะ มีบุคคลหลากหลายทีเดียวที่เราเห็นว่าเขาเป็นจอมบงการ และถ้าเรานำความก้าวร้าวใส่มือเด็ก เขาจะกลายเป็นอันธพาล เราก็จะพบว่ามีอันธพาลเยอะแยะ มีจอมบงการมากมายนะคะ และเป็นไงคะ หากนำเงินใส่มือเด็ก เขาจะกลายเป็นคนมักง่าย เห็นไหมคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีคน ปัจจุบันเนี้ยที่เห็นที่เห็นอยู่เนี่ยมักง่ายนะคะ เป็นคนที่เป็นจอมบงการ เป็นคนที่เป็นอันธพาล เป็นคนที่บ้าอำนาจนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ มันก็คงจะเป็นส่วนที่จริงนะคะ หรือว่า หากนำความรักสบายใส่มือเด็ก เขาจะกลายเป็นคนหยิบโยงและอ่อนแอนะ อันนี้เห็นชัดเลย เห็นไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะเราจะเห็นว่าคนในปัจจุบันนี้หรือบางคนเอาที่เห็นนี่แหละ มีหน้าที่แต่ไม่ทำ เป็นอะไรคะ เป็นคนหยิบโยง อ่อนแอ ไม่ทำอะไร ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องอะไรคะ เป็นเรื่องที่ว่าพ่อแม่หยิบยื่นให้ไหม หรือมันเป็นที่สันดานนะฮะ ถ้ามันเป็นที่พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดของพ่อแม่ด้วยนะ และก็เป็นความผิดของตัวเขาเองด้วย ที่เติบโตมาได้รับการศึกษามาก็เยอะ แต่ทำไมแก่จนป่านนี้ โตจนป่านนี้ ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่รู้จักทำการทำงาน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่สำคัญก็คือพ่อแม่ เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบอย่างให้ที่ดีให้กับคนทั่วไป แต่ลูกของตนเองนั้นไม่เอาไหนนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เอานะคะ วันนี้เราก็คุยกันเรื่องเด็กเรื่องพ่อแม่นะคะ พ่อแม่ทำยังไงเด็กก็จะเป็นอย่างนั้น และบางครั้งพ่อแม่ไม่ได้ทำยังไงหรอกแต่เด็กมันก็จะเป็นแบบนั้น ดังนั้นมันอาจจะมีอะไรที่เหลือบเหลือบ เคลือบเคลือบอยู่ก็ได้นะคะ พ่อแม่อาจจะเป็นคนที่แสดงออกว่าดีดีนะคะ แต่ไม่สามารถอบรมบ่มนิสัยลูกให้เป็นคนดี ซึ่งน่าละอายมากเลย เอานะคะ วันนี้ Chob Share ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเลี้ยงดูบุตรหลานนะคะ การเป็นแบบอย่างที่ดีก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ